พบหมีดึกดำบรรพ์สภาพทั้งตัว สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยขุดมา วงการวิทยาศาสตร์มีสะเทือน เมื่อขุดพบซากหมีถ้ำที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่เคยพบเห็น พร้อมด้วยความหวังว่าจะสกัด ดี เอ็น เอ ไปวิจัยต่อ สำนักข่าวไซบีเรียนไทมส์รายงานข่าวว่าการขุดพบครั้งใหญ่ของโลก ซึ่งดอกเตอร์เลนาผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ดึกดำบรรพ์ยุคน้ำแข็งที่สูญพันธุ์ไปแล้ว เชื่ออย่างนั้น เนื่องจากว่าซากหมีถ้ำนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก แทบจะทั้งตัวที่ยังคงสภาพดีอยู่ แม้กระทั่งส่วนจมูก รวมไปถึงอวัยวะภายในที่ยังคงอยู่ครบ ซึ่งต้องยกความดีความชอบให้กับชั้นน้ำแข็งที่ทับถมกันเรื่อยมา จนคงสภาพหมีนี้ไว้ได้ ทีแรกคณะเราขุดพบแค่ชิ้นส่วนกะโหลกและจมูก จนต่อมาชาวบ้านที่เลี้ยงกวางเรนเดียร์ได้ค้นพบส่วนที่เหลืออีกที ดอกเตอร์เรน่ากล่าว
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ